การดูแลรักษารอยสักหลังจากสักเสร็จก็สำคัญแล้ว การเตรียมตัวก่อนที่จะไปสักก็สำคัญพอๆกันเลยนะครับผมถามว่าทำไมต้องเตรียมตัวไปสักมันคืออะไรพี่เออก็คือการทำร่างกายให้เต็มร้อยก่อนที่จะไปสักนะครับจะมาอธิบายคร่าวๆคือหนึ่งพักผ่อนให้เพียงพอนอนให้เต็มอิ่มนะครับแล้วก็ไม่ทำกิจกรรมจนร่างกายอ่อนเพลียก่อนวันที่จะไปสักนะแล้วก็ไม่กินเหล้านะไม่ดื่มสุรานะครับผมแล้วก็ไม่ป่วยไม่ป่วยนี่คือไม่ป่วยทุก ๆ อย่างนะฮะถ้าเป็นผู้หญิงก็รวมถึงเป็นประจำเดือนด้วยนะงงเลยว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับผมอธิบายให้ฟังนะครับผมอย่างแรกเลยถ้าเกิดว่าเรานอนน้อยหรือพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยร่างกายเราจะต่อต้านครับผมร่างกายเนี่ยเคยนอนน้อยๆมาแล้วก็เอานิ้วขีดแขนซึสหรืออะไรเงี้ยเนื้อมันจะบวมเนี่ยแล้วก็จะมีแดงๆขึ้นมานะครับผมก็คือเหมือนกันถ้าเราไปสักนะครับเนื้อมันจะบวมแล้วก็เลือดมันจะไหลออกมานะเพราะมันเป็นการเปิดผิวเลือดมันจะดันออกแบบรัวๆรัวๆนะทำให้ช่างสักสักได้ยากมากๆครับถามว่าสักได้ไหมสักได้นะแต่มันจะเป็นอุปสรรคต่อการสักลายนะฮะทำให้ช่างสักไม่สามารถใช้ประสิทธิภาพในการสักได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราดื่มสุรานะครับก่อนที่จะไปสักเหมือนกันครับเลือดมันจะดันออกครับก่อนหน้านั้นหนึ่งวันห้ามดื่มนะครับแต่หลังจากสักเสร็จก็กินได้นะอันต่อมาคือห้ามป่วยป่วยก็คือเหมือนกันครับเลือดมันจะดันออกนะครับร่างกายมันไม่เต็มร้อยนะร่างกายมันจะต่อต้านกับทุกอย่างที่เข้ามาประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ถ้านอนน้อยๆเนี่ยทางด้านความรู้สึกนะฮะแล้วก็ความคิดนะครับคือร่างกายเราจะง่วงนะง่วงพอง่วงเสร็จเนี่ยเราจะไม่มีทางตื่นนะต่อให้เราโดนสักเข้าไปเนี่ยเราเจ็บแค่ไหนเนี่ยร่างกายเราจะไปโฟกัสจุดที่เจ็บที่สุดนะครับแล้วมันก็จะไปโฟกัสแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราเจ็บคูณสองเข้าไปนะแล้วก็จะต่อต้านด้วยเออแบบว่าเลือดดันออกด้วยก็ยากเข้าไปใหญ่นะคือเราจะเจ็บมากถ้าเกิดเราเรานอนน้อยแล้วก็ความอดทนเราจะน้อยลงนะครับผมแล้วก็ถ้าผู้หญิงเป็นประจำเดือนเช่นเดียวกันเพราะอันนี้ผมเคยเจอนะไม่ได้ถามคนอื่นคือผมเคยเจอผู้หญิงที่เป็นประจำเดือนอะแล้วเขาแบบว่าร่างกายเขาไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเออพอสักสักไปเลือดดันออกเหมือนกันนะฮะหลักๆคือเลือดมันดันออกนี่แหละแล้วมันมันไม่สามารถสักได้อ่ะมันมันมันได้แต่มันยากมากๆยิ่งเป็นงานศิลป์ยิ่งยิ่งทรมานเลยนะครับผมเคยได้ยินคำนี้ไหมถ้าเกิดว่าเราแบบอยากได้อ่ะยังไงมันก็ไม่เจ็บนะครับแบบมันทนได้ถ้าเราอยากได้สิ่งสิ่งนั้นนะเราต้องแบบว่ามีความตั้งใจจริงๆที่จะไปสักไม่ใช่แบบว่าผมอยากเอออยากได้เฉยๆไม่ได้คิดอะไรอ่ะไปสักไปงั้นแหละอย่าอย่าคิดอย่างนั้นนะฮะเต็มตัวเต็มใจให้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยากได้จริงๆและงานจะออกมาดีช่างจะทำงานง่ายประมาณนี้ครับแล้วเจอกัน